ครับในเทปตัวกับรายการไม่โก๊ะKori FushiNo ผมวันนี้จะมารีวิวปืนกระบอกใหม่นะครับผมเป็นปืน laser beam นะครับผมนะถ้าจะให้ผมเรียกแบบง่ายๆเลยนะครับผมนะประมาณนี้เลยน้องผมในเกม Roblox กันในเกมที่ชื่อว่า SharkBite นะครับผมว่าปืนกระบอกใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันจะทรงพลังขนาดไหนรู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวพี่ไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปช่วย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ทัน
มันจะมางับตูดเรือผมละ
โดน เยี่ยยังเจ็บ
เกียร์มันอยู่เกียร์มันอยู่โอเคไม่ทันแล้วเอาเร็วเลย เอาเลยเลย support มาเลยผมจะโดดอย่างนี้
โอ้โห
แย่ฉลามดำน้ำหิน
ตายตายเออ
ไปช่วยตอง ตองแตก
ตายแล้ว
ขี่มันเรือรอบๆเรือพี่
ไม่เอางอนพี่ งอนพี่อยู่
ช่วยยิงช่วย
ผมหลุด
คนโบราณได้กล่าวไว้ว่า
โอ้งานแม่ง
หูฉลามมีค่า แต่อินเทอร์เน็ตมีค่ากว่า
จริงครับพี่ว่าไงผมว่า
คำคมบาดใจ
ขำบาดตูด
เฮ้ย เมื่อกี้แม่งจังหวะโคตรไฮไลท์เลย
กูได้ฉลามคาร์บอนไฟเบอร์
<laughs>
แล้วเป็นคาร์บอนไฟเบอร์อะไรรู้ไหมไอตัวที่มันเร็วอะไอตัวเร็วเร็วไอเร็วสุดในเกม
นั่นแหละ ตัวตึง
กาบ้องไปมา
หันโถข่าวค่ะ
ตอกสดสดตอกสดสด
คาร์บอนไฟเบอร์เซรามิกแท้
เกย์สุดๆเกย์ตัวพี่ไอ้สุดๆ
ไม่เกย์ มันอยู่ใต้ท้องเรือเรา เรียบร้อย <laughs> นัดเดียวสวยๆนัดเล็กๆ เดี๋ยวพี่ขอไปปรับแต่งเรือใหม่ก่อน
สวยงาม
โอ้ยเอาโง่ได้เป็นฉลามเหรอไอ้เหี้ยเกมนี้ตกอยู่
พี่ อยู่ด้วยอยู่ด้วยพี่ไอ้
พี่ไอเหยียบพี่ไอเหยียบเลย
อยู่ด้วย
พี่ไอเหยียบเลยพี่ไอเหยียบเลยพี่ไอเหยียบ
พี่ไอ้อยู่ด้วย อยู่ด้วยอยู่ด้วย
แล้วไม่นั่งที่อีกโอ้ย
เหยียบดิพี่เหยียบ
พี่ไอ้พี่ไอ้พี่ไอ้
ตอง
เหยียบเหยียบเหยียบไปเลยพี่มันมาแล้วมันมาแล้วเร็ว
ไอ้ตองนั่งที่ไปแล้ว
มันช้า
นั่งแล้ว
จิ้ว
ถวายให้คน
ไอ้เหี้ยนี่ยังประกบหลบเหมือนเดิมแล้วสินะหลบเป็นดิจิตอล
ถวายเพื่อแลกชุดแบทแมน เพื่อแท้เป็น
ใครคิดมุกนี้ ใครคิดมุกนี้ กูยิงไม่โดน ใครคิดมุกนี้
เฮ้ยพี่ เร็วพี่ช้า
ถวายเพื่อนและแลกชุดแบทแมน พี่ไอ้
คืนนี้อ๋อแค่ไม่
ฮะ
พี่ไอ้
เงานี่
มีอะไร
พี่
ถวายเพื่อนแลกชุดแบทแมน
เหี้ย พี่ดูมันทำดีเหี้ย แม่งอย่าไปกีฟีดกันขนาดเลย อย่าไปกีฟีดขนาดนั้นเลย
ตอนซอย
ตอนที่ไปที่มันตอนเที่ยงต้องที
โอ้โห
อืม
พี่เร็วกว่านี้ได้ไหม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 
130นี่มันเร็วแล้วเนี่ย
พี่มันเร็วกว่าเราพี่มันเร็วกว่าเรามันเร็วกว่าเรา
พี่ขับเร็วสุดชีวิตแล้วนี่
แต่มันอยู่ข้างหลังเราเนี่ย
รู้
มันอยู่ห่างกันแค่เอื้อมเนี่ย
ยิงไม่โดนเลยเว้ย <laughs> เฮ้ยพี่มันได้ เพื่อนแห่แบทแมน
พี่รู้ไม่รู้ เหี้ยเห็นครั้งแรกกูไม่ไหวแล้วไอ้สัส เอา
อ้าวล่วง
ยิง
เอาตรงเรื่องได้ไงวะ
ห้องตกล่วงเหรอ
เออ
ทิ้งกูจังเลยอีนี่
ยิงก็จังเลยอีนี่พี่ไอ้ที่เหลือฝากด้วยล่ะฆ่ามันให้ได้ละ
ฝากยังไงวะเลือดตั้ง500 อะ
พี่ 10 วิ10 วิ10 วิเราหนีรอดแล้วพี่เรารอดแล้ว เรารอดแล้วพี่
เพื่อน
ไอ
ถวายเพื่อนแรกชุดแบทแมน
หนึ่งความเร็ว130มันสู้วานเพชฌฆาตได้ก็แต่มันแพ้แค่อันติมันเฉย
ไม่ได้พี่มันอยู่ข้างหลังเราแค่เอื้อม
อีนี่ยิงกูจังเลยอีดอกไอ้
ถวาย
เหี้ยเปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟคนน้อย
เชี่ยมึง